สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงคำถามที่ มีคนถาม ผมว่าคำถามนี้ก็ไม่รู้สิ เคยทำคลิปตอบแล้วอะแต่ว่าไม่รู้คลิปไหนก็ไม่รู้แล้วก็เนาะหาไม่เจอเอาดูใกล้เอาทีดูเทียบเคียงเอาได้ไหมพี่นะเขาถามว่า เวลาดูคลิปวิดีโอในมือถือเนี่ยดูไปดูมาเนี่ยหน้าจอมันชอบดับลงจะทำยังไงอันนี้มันก็ตั้งค่าสิจ้าอันนี้ต้องเข้าไปตั้งค่าแล้วบางคนก็ถามว่ามันมีแบบมีแอปทำให้หน้าจอสว่างอยู่ตลอดเวลาโดยที่ไม่ดับเลยได้ไหมมันก็มีมันไม่มีหรอกพี่มัน ไม่รู้มีหรือเปล่าแต่ผมไม่เคยเห็นอ่ะแล้วไม่เคยไปหาด้วย ถ้าจะหาฟังก์ชันนี้แบบนี้ผมแนะนำให้หาบางยี่ห้อเลยดีกว่าคุณเจาะยี่ห้อไปเลยดูก็ถ้าดูคลิปผมบ่อยๆจะรู้ว่า ยี่ห้อไหนอ่ะมันมีฟังก์ชันนี้ใน Sleep Mode เขาเรียกโหมดว่าอันเนี้ยมันเรียกเขาละ Sleep Mode ฟังก์ชันนี้เนี่ยบางยี่ห้อเขาให้มาแบบไม่พักหน้าจอเลยนะ ยกตัวอย่างที่จับณปัจจุบันเนี่ยนะ Xiaomi Redmi Note 9 เนี่ยมีฟังก์ชันเนี่ยมี ใน Sleep Mode เขามีให้เราเลือกเลยแบบเอาแบบไม่ดับหน้าจอเลยจะให้มันอยู่อย่างนั้นน่ะคือถ้าอยากดับหน้าจอฉันจะดับเองแต่มันผกผันกับการที่จะทำให้คุณเปลืองแบตนะถ้าเกิดคุณไม่ดับหน้าจอมันลงมันก็จะกินพลังงานอยู่อย่างนั้นนั่นแหละสุดท้ายโอ้แบตหมดนะเป้อันเนี้ยนะอันนี้มันก็ต้องอะไรนะต้องมีวินัยหน่อยต้องความเคยชินเพราะไม่ใช้ปั๊บดับหน้าจอไม่ใช้ปั๊บดับหน้าจออะไรอย่างเงี้ยคือไม่ใช้ไม่ใช่ปล่อยทิ้งไว้อย่างนั้นไม่ได้เลย เดี๋ยวแบตหมดไม่ใช่อะไรหรอกอ้าวแต่ว่าอันนี้จะให้มันอยู่นานๆที่สุดในเครื่องคุณอ่ะมันมีนานที่สุดเท่าไหร่ผมไม่รู้หรอกในบางยี่ห้อไม่มีตอนนี้เราอยู่ในเครื่องโทรศัพท์ smartphone Realme 3ถามว่ามันมีถึงเท่าไหร่เหมือนเคยทำคลิปแต่ไม่ได้ทำหัวข้อนี้นะเอาทำหัวข้อนี้ไปเลยแล้วกันเอาตรงๆเลย จริงๆแล้วหัวข้อนี้ จะมีคนว่าไหมเนี่ยว่าทำทำไม ไม่รู้ก็มีคนถามก็ทำอ่ะพี่ป่ะอันนี้เราก็เข้าไปดูในตั้งค่าโดยปกติเนี่ยฟังก์ชันเนี่ยมันเป็นฟังก์ชันของหน้าจอยกเว้นบางยี่ห้อมันไปไว้ที่อื่นยกเสี่ยวหมี่นี่แหละไว้ที่อื่นโหหายากมากเลยแต่โดยปกติอันไว้ปกติก่อนเท่าที่จับมานะถ้ามันไม่ใช่เสี่ยวหมี่เนี่ย มันจะอยู่ในโหมดฟังก์ชันของจอแสดงผลพวกความสว่างมันจะอยู่ในโหมดนี้นะกดเข้าไป เมื่อกดเข้ามาแล้วเนี่ยเราก็จะไปดูอ้าวผู้กันเราหายไปไหน อ้าวเน่การปิดหน้าจออัตโนมัติอันนี้เขาเรียกตัวเองว่าอย่างนี้ภาษาอังกฤษถ้าคุณตั้ง ตั้งค่าเมนูภาษาในเครื่องคุณเป็นภาษาอังกฤษมันจะเขียนว่า sleep mode โอเคไหมภาษาไทยเขาแปลให้ว่าการเปิดหน้าจอการปิดหน้าจออัตโนมัติไม่ใช่เปิด <laughs> ขอไปกดลงไป เมื่อกดลงไปแล้วเนี่ยเขาก็จะมีให้คุณเลือกอะไรบ้างมีให้เลือก15วิ เวนไปไหนแล้ว <laughs> เดี๋ยวก่อนอ๋อแหมแตะหน่อยไม่ได้เลยไม่เอาดิเอา10 <coughs> เอา10 นาทีก็พอ ก็มี15วิ30วิ1นาที2นาที5นาที10นาทีแล้วก็ครึ่งชั่วโมงคือ30นาทีอ๋อ30นาทีพอไหมโอ้บางทีดูหนังเป็นเรื่องมันดูเป็นชั่วโมงนะพูดก็พูดเถอะโดยไม่แตะหน้าจอเลยเป็นชั่วโมงเพราะฉะนั้นฟังก์ชันนี้ในเครื่องโทรศัพท์ Realme 3ไม่มีให้พี่เล่น <laughs> มีแค่นี้เองมีสูงสุดได้แค่30นาทีเปิดเอาไว้ตลอดไม่ได้ถ้าอยากจะดูคลิปวิดีโอแล้วหน้าจอไม่ดับลงแนะนำเลยครับ ไปดู YouTube ทำไมอ่ะ อ๋อใน YouTube มันไม่ดับเวลามันเล่นอยู่นะเปิดเล่นไปเถอะยาวไงมันก็ไม่ดับหรอกยกเว้นมันจะเตือนคุณนิดหน่อยว่าเอ๊ะตกลงคุณดูหรือเปล่ามันก็จะมีเด้งขึ้นมาว่า คุณจะดูต่อใช่ไหมมันนานเกินอะไรอย่างเงี้ยเขารู้สึกสงสัยว่า คุณดูอยู่หรือเปล่าถ้าเขาสงสัยเขาก็จะเด้งขึ้นมาให้เรากดหน่อยนึงมันเสียงมันก็จะดับไปอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็ ไอที่คุณดูหน้าจอแล้วมันดับก็คงดูจากเบราว์เซอร์มั้งหรือไม่ก็ดูจากแอปอะไรบางอย่างที่ ถ้าดูจากแอปดูจากแอปก่อนนะดูจากผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรไอที่คุณดูนะถ้าดูจากเบราว์เซอร์ผมไม่เคยเห็นนะไม่เคยเข้าไปดูโอเคช่างเถอะเดี๋ยวจะหาแต่ถ้าดูจากเบราว์เซอร์เดี๋ยวก็ไปหาแล้วกัน ถ้าดูจากแอปโดยปกติดูจากแอปถ้าไม่อย่างแอป YouTube อย่างเงี้ยแอปพลิเคชันของ YouTube เนี่ยมันไม่ดับโอเคไหมแต่ถ้าดูจากแอปอื่น คุณลองเข้าไปในโหมดของตั้งค่าของแอปสินะผมว่าในโหมดตั้งค่าของแอปมันอาจจะมีฟังก์ชันนี้ให้คุณใช้งานนะคือให้มันเปิดหน้าจออยู่ตลอดเวลาโดยที่มันไม่ดับบอกโอ้ให้ดูหนังเป็นชั่วโมงทะลึ่งจริงๆแล้วดับหน้าจอจะดูยังไงอะไรประมาณอย่างนั้นอ่ะอันนี้ก็เข้าไปตั้งค่าดูก็แล้วกันไปหาตั้งค่าในแอปอ่ะมันน่าจะมีมั้งอันนี้เอามาฝากกันประมาณนี้แล้วกันอันนี้เป็นของเครื่องนี่ของเครื่องโทรศัพท์นะมันตั้งได้แค่นี้แต่ในบางยี่ห้อเนี่ยมันจะมีให้เราเลือกเลยแบบไม่ดับหน้าจอไม่พักหน้าจอเลยมีอันนี้ก็ไปหาดูเอาก็แล้วกันในเครื่องคุณเป็นไงก็ไปดูเอาแล้วกันเอามาฝากกันประมาณนี้แหละแล้วค่อยเจอกันในคลิปต่อไป ขอบคุณครับ